บัฟด้วยครับ
ดีแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันคือที่ทอยเยอร์เว้ยที่มันวางกับดักข้างหลังได้อะแบบหลังตูดมันอะ ระวังนะ
โอ้โหตัวนี้เองเหรอ
ใช่ใช่แต่ได้เลย เลเซอร์เลเซอร์ระวังเลเซอร์
อะไรเลเซอร์อะไร
มันไม่มีโดนแต่มันมีเลเซอร์ นี่ไงนี่ไง
ทำไมต้องเล็งฉันล่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนล่ะ
ว่าตอนเนี้ยใส่โลก็เล่นโหดเลย จริงๆ ก็กูแบบยิงไม่โดนเลยตอนนั้น มันอยู่ไหนวะโอเค
กับฉันอยู่กับฉัน
อุ้ย เลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งเลยครับวะ ระวังให้ดีนะ
อะไรระวังอะไรอะ
เดี๋ยวมันก็จะเห็นเองเว้ยกูไม่ spoil กูลองสู้หลายรอบแล้ว ไม่เคยชนะหรอก เอาพามันนี่ไงมันแยกร่างออกมาพี่
โอเค
ต้องฆ่าทั้งสองตัวเลย พลังเหมือนกันสองตัวนะบอกไว้ก่อน อีกตัวหนึ่งแม่งโคตรสั้นอ่ะดูดิ โคตรโคตรอุ้ยไอ้เหี้ยแหลกแหลกกูแหลกกูแหลก แม่งอยู่ดีมันก็ตัวยาวออกมา what the fuck อุ้ย
เวลาคอแฮมเมอร์
ระวังกับดักนะฮัลโหลไอ้ก้อนกลมๆอ่ะ
ได้
จบอันนี้แล้วไปข้ามมูลอดกัน หรือไม่เราก็เตรียมของแอสตอลก่อนนะ
ทำไมมันเล็งฉันอย่างเดียวเลยวะเฮ้ย
ไม่ใช่ว่ามันแบบมันไม่ควรจะเล็งโลกหรอวะ แบบยังไงอะ โลกก็เป็นสาย stealth หรอวะแต่ว่าทุกบอสที่เราเล่นทุกตัวแม่งเล็งโลกหมดเลยกูละงงวะ
อ่า
เว้ยเหี้ย โดนล้อม อุ้ย กูชอบเสียงอย่างนี้มากกว่าวะกูพูดถ้อยนะ
ฉันกำลังจะตาย โอเคตาย
ฮึบฮึบไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไร
โอเคเพิ่งเห็นเลือด200,000ใครจะไปชนะวะ
300,000 2ตัวเว้ยถ้าตอนเช้ามันจะพุ่งเร็วขึ้นอ่ะ โอเคตอนนี้กูไม่ไหวแล้วมันจะตาย
โอ้โอ้
โอ้เลือดกูเหลือสะโอ้โห เยี่ยมแม่ง trick shot กูได้น่าเกลียดมากเลย เราเก็บไว้หลังมูลอดก็ได้นะตอนนั้น ฮึบฮึบ
โอ้
เหลืออีกสี่นาทีไหวอยู่
โห
โอ้ย
โอ้มุมมันโหดเกินเมื่อกี้ อ่ะตายแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเราจะแบ็กอยู่นี่อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรแม่ง drop เต็มเลยวะเนี่ย
อะไรอะ
แม่ง drop fragment เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย เมื่อกี้ กูได้ มัน drop Solar Nebula และ Stardust fragment มาด้วยเว้ยฮัลโหล
โห
แล้วก็ได้ treasure bag มาด้วยสวย เรา คนเช็คกัน น่าจะพร้อมแล้ว อย่างน้อยกูก็มีเบคอนอีก2
แป๊บนึง
stack
แป๊บนึงเฮ้ยอันนี้แป๊บนึงกูมีเคล็ดลับก่อนกูขอทำแก้เคล็ดก่อนแดกยาแก้แพ้ไป กันแพ้
เออว่ะ
แป๊บนึง
ว้าวคุณนี่มันฉลาดจริงๆเลย
กูแดกไปหนึ่งเม็ดแล้วนี่รอบนี้ชนะแน่
ว้าว อ้ำ เอ้าโอ้ไม่มาทีอะอะไรวะ
อืม
มึงพูดว่าเสร็จแล้วเพลงมันก็ดับไปเลยเทเรีย
อันนี้มันเล็งมึงอะ
เอาจริง
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
งั้นมึงกูต้องอยู่ตรงนี้สินะ
ใช่ พอข้างนี้พอ ข้างนี้สักนิดหน่อย
ตีให้มันเหลือสัก10,000แล้วค่อยหยุดโอเค
ตีข้างบนแล้ว ว่ามือซ้ายแตกก่อนใช่ป่ะ
หิว เออมันหยุดแล้วหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
ให้เหลือ10,000เออ แล้วข้างบน
เจ็บ แป๊บนึงขอฮิวก่อน มันเล็งมึงใช่ไหม ได้พวกกูแดกยา invisibility ยังไงล่ะ
เปิดใจเปิดตาเลยเพื่อน
เปิดตาแล้วมันเปิดตาแล้ว ถ้าตาก็แตกแล้วก็คือตีตาให้มันพังเลยป่ะ หรือว่าจะเอามือซ้ายมือขวาก่อน
ไอ้ ซ้ายขวาก่อน
อ่ะเอาล่ะฟังกูนะนิก
ครับ
เรื่องนี้เหลืออะไร
เลือดตรงกลางเหลือ20,000เอาให้มันเหลือ10,000เดียวกัน
ไป ไป
อันเนี้ยสวย
ลงไหมลงไหมนิกลงไหม
ลงก็ได้
มันเล็งใครอะ
อุ้ยไอเชี่ยมูหลอดแหลกไอสัตว์อย่างชอบเลย
ชาร์จป่ะ สามดวงสามดวงอยู่นู่นแล้ว
มันเปิดใจแล้วมันเปิดดวงใจแล้วเราตีกล่องดวงใจมัน
ชาร์จป่ะชาร์จป่ะ
ชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่ว้าว
อุ้ยเฉียดฉีดเฉียดกูฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ อันนี้ก็ตีจังเลย
มันเล็งกูอยู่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  ชาร์จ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  ไปนะ เออเอาเจ็บ
กูฮิวละ
นั่นแหละแล้วก็ลงมาเชื่อกู
โอเค
กูกำลังรอบอ
กูเพิ่งโดนเลเซอร์ปาดหน้าไป
มันจะตายนี่40,000แล้วเลเซอร์มันก็คงจะยิงไปเมื่อกี้
อันนี้ ยิงไว้หน่อยกูฮิวก่อน
เยอะอยู่เยอะอยู่
save สุด เออได้ละ
ช้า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 
ไม่ชาร์จฝั่ง
โอเคกูมี UFO ช่วยชีวิต10,000 10,000 10,000 10,000 10,000
เจอที่หน่อยเป็นไง
เอาเลยข้ามันเย
สวย
้ เย้ มูหลอดตายแล้วเหลืออีก4ตัว
ไงน่ะได้ตาลมาแล้ว เอาละหมูหลอด
โอเค
เจอมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงดูเทคสีเหลืองไอ้สัตว์เฮ้ยเก็บวิญญาณมูหลอดไปแล้ว
ทำไมอะ